CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone และ iPad ครับ กับที่การส่งไฟล์ PDF จากคอมไป iPhone และ iPad ได้ง่ายครับ พอดีมีคนสอบถามมาช่องทาง Youtube ครับเขาดูคลิปเทคนิคในการใช้งาน iPad ไปแล้ว แต่ว่าสอบถามว่าต้องการส่งไฟล์ PDF เนี่ยไปที่ iPad ทำยังไงนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วเทคนิคนี้นะครับมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการส่งแบบสายและไร้สายนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวพี่ก๊อฟเนี่ยจะส่งแบบไร้สายนะครับ เพราะว่าสะดวกและง่ายกว่านะครับ ก็เลยนำเทคนิคนี้นะครับมาแชร์กัน เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการส่งไฟล์ PDF จากคอมไป iPhone และ iPad ได้ง่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการส่งไฟล์ PDF จากคอมไป iPhone และ iPad ได้ง่ายครับ ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับพี่ก๊อฟใช้เทคนิคนี้นะครับ บางคนอาจบอกว่าส่งไฟล์ PDF โดยส่วนใหญ่ส่งผ่าน ไลน์ นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการแอดไลน์นะครับในส่วนของผู้ที่เราต้องการส่งไปนะ หรือต้องการส่งไฟล์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ต้องบอกว่า ไลน์ เนี่ยมีข้อจำกัดนะ ถ้าเกิดเกินหนึ่งกิกก็คือส่งเกินหนึ่งกิกเนี่ยไม่ได้นะครับ ต่อวันเนี่ยไม่เกินหนึ่งกิกนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้เทคนิคพี่ก๊อฟเนี่ยสามารถส่งได้ยาวเลยครับ สูงสุดคือ สามสิบกิกต่อครั้งนะหมายความว่าส่งทั้งวันก็ได้ หกสิบกิกนะครับก็ได้ก็คือส่งสองครั้งนะครับก็คือทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อดีในการที่พี่ก๊อฟใช้งานโดยตรงเลยนะอ่ะเริ่มต้นนะครับให้มาที่ iPad นะครับหรือ iPhone ของเรานะครับ มาที่พี่ก๊อฟลิงก์ด้านล่างแล้วกดเข้ามาก็คือจะมาที่หัวข้อแอปนี้ครับชื่อว่า Send Anywhere ครับ Send Anywhere ที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยครับดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดเปิดครับ กดเปิดปุ๊บนะครับเนี่ยฮะก็จะมีในส่วนของหน้าตัวนี้นี่ครับ Send Anywhere นะครับนี่ก็คือรูปในเครื่องของพี่ก๊อฟนะ อันนี้ก็คือรูปเฉยๆนะครับ สามารถส่งไปและส่งกลับได้นะอ่ะคราวนี้นะครับมาดูในส่วนของคอมพิวเตอร์ของเราบ้างนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับต้องการส่งนะครับ หมายความว่าไม่ต้องติดตั้งแอปก็ได้นะครับ ก็คือให้กดมาที่เว็บไซต์นี้นะครับที่พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ด้านล่าง ก็คือเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Send Anywhere นะครับ จากนั้นกด Send ครับ แล้วเราก็ไปเลือกเลยครับว่าตัวไฟล์ของเราอยู่ตรงไหนอ่ะพี่ก๊อฟอยู่หน้าบนเดสก์ท็อปนะครับเนี่ยฮะสมมติพี่ก๊อฟต้องการสามไฟล์นี้อ่ะกดนะครับสามไฟล์นี้กด Open เห็นไหมฮะนะครับสามไฟล์นี้นะครับเรียบร้อยแล้วก็กด Send ได้เลย Send ปุ๊บนะครับรอสักครู่นะครับเห็นไหมมันก็จะมีในส่วนของตัวโฆษณานิดนึงนะครับรอกดกด skip นะครับจากนั้นจะได้รหัสนะครับหกหลักขึ้นมานะครับรหัสหกหลักนะครับคราวนี้กลับมาที่ตัว iPad ของเรานะครับกดคำว่า receive คือตัวรับครับ receive นะครับตรงนี้นะแล้วก็ใส่รหัสผ่านได้เลยครับตัวหกหลักตรงนี้นะครับหกตัวนี้ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับกดรับเลยครับ เพียงเท่านี้นะครับเนี่ยฮะการส่งไฟล์ง่ายแบบนี้เลยเพราะพี่ก๊อฟใช้แบบนี้เลยนะครับมันจะมีโฆษณานิดนึงไม่ต้องไม่ต้องสนใจ เพราะว่ามันเป็นแอปฟรีนะครับใช้ได้ฟรีนะครับก็จะมีโฆษณาถ้าไม่อยากดูโฆษณา ก็สามารถเสียเงินซื้อได้นะอันนี้แบบตัดโฆษณาก็ได้นะครับแต่ยอมดูโฆษณานิดนึงนะครับอ่ะกดข้ามไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็กดมาที่ตัวนี้ กดมาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ จะมีสาม item เห็นไหม เนี่ยเราได้ไฟล์สามอันแล้ว คราวนี้หลายคนบอกว่า เออพี่ก๊อฟดูแล้ว แล้วจะดูยังไงนะครับ วิธีการจะไปเก็บไฟล์ตรงนี้ทำยังไงนะครับ บางคนเป็นมือใหม่หัดใช้งานตัวพวกนี้นะครับ ก็สมมุติเราต้องการได้ไฟล์สามอันนี้นะครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ นี่ฮะไฟล์ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วกดคำว่าแชร์ครับ เมื่อเรากดแชร์นะครับ คราวนี้เราก็เลือกเลยครับว่าเราต้องการไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ อาจจะไปที่บันทึกไปยังแอปไฟล์ บันทึกไปยังแอปไฟล์ หรือจะเก็บไปที่โน้ตก็ได้แล้วแต่คุณนะ พี่ก๊อฟแนะนำว่าเก็บไปทางแอปไฟล์ดีกว่า ก็กดไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปสร้างโฟลเดอร์ได้เลยครับ โฟลเดอร์นี้นะครับก็คือมีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iCloud iPad นะครับของฉันเนี่ย เราไปสร้างที่ iPad ของฉันนะครับ นะครับ กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเลยอาจจะเป็น PDF อ่า เห็นไหม แล้วเราก็กดเซฟไว้ที่นี่ บันทึกไว้ที่นี่ปุ๊บนะครับ เนี่ยเราก็กดเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ อันที่สองอ่ะกดเหมือนกันนะครับ กดไปที่แชร์ แล้วก็กดมาที่บันทึกไปยังแอปไฟล์นะ แล้วก็กดมาที่เดิมหัวข้อเดิมนะครับ ก็กดบันทึกนี่เห็นไหมแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ หลักการเดียวกันอ่ะก็กดไปที่นี้ กดแชร์เหมือนเดิมครับ บันทึกไปยังแอปไฟล์ปุ๊บนะครับ แล้วกดบันทึก เพียงเท่านี้นะครับ คราวนี้เราจะไปหาตัวนี้ทำยังไง ก็กดไปที่ไฟล์ครับ เลือกไปหาคำว่าไฟล์นะฮะ กดไปที่ไฟล์ แล้วกดไปที่ PDF เห็นไหม PDF เห็นไหม ตรงนี้นะครับ PDF นี่ก็จะมีในตัวของ PDF ที่เราโหลดมาแล้ว เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดใช้งานเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เคยใช้งานพวก iPhone iPad นะครับ ก็ทำตามนี้เลยเนี่ยแบบนี้ได้เลย หลังจากนั้นถ้าเกิดคุณจะแชร์อย่างอื่น คุณจะแชร์คนอื่นนะครับ ก็แตะไปที่ตัวนี้ แล้วกดแชร์เหมือนเดิม เมื่อกดแชร์นะครับ คุณก็เลือกไปเลยว่าจะเป็น AirDrop Email Line แล้วแต่ Google Drive นะครับ คุณจะแชร์ไปยังไงก็ได้ อันนี้นะครับเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการส่งไฟล์นะครับจากคอมนะครับมาที่ในส่วนของ iPhone และ iPad นะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับ พี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับ ก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับ เข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับ มีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง สิบ เท่านะครับ เราจึงจะต้องเป็นต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลย เพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับ ต่อมาก็คือความสะดวกครับ สะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็ก พกพาง่าย มาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับ วิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับ แล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะ ให้ฉีดบนผ้าแล้วนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับ เช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับ หรืออย่างเช่นในการก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับ อย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับ สะดวกกันในการใช้งานครับ พกพาง่าย น้ำหนักเบาด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยยังไง เพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับ อันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับ แท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับ เราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับ นำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ และไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับ บางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง สี่ กลิ่นด้วยกัน เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์ กลิ่นตัวดอกไม้นะครับ กลิ่นซากุระ และก็กลิ่น cool water นะครับ เราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับ พี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับ พี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch five นะครับ แล้วก็ Catch five Shop ใน Shopee นะครับ สามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับ ก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับ ในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks นะครับ และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ